สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ในเวลาที่คุณหนุ่มสาวได้พบกันแล้ว เกิดมีอาการอยากจะสานสัมพันธ์กันต่อ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แบบไหนกันดี หรือหากมีโอกาสได้มีช่องทางการติดต่อได้แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะคุยกันในเรื่องอะไรดี ลองมาดูกันทางนี้ครับ อาจทำให้คุณไปกันต่อได้แบบยาวๆ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู เจ็ด วิธีชวนคนรักคุยให้สนุกแบบโคตรลื่นไหล นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ไดอารี่ประจำวัน วันนี้ไปไหนมา ไปเจออะไรมาบ้าง เล่าไปให้หมด skill การสร้างเรื่องต้องมาล่ะครับ เล่าให้ดูโอเวอร์ มหัศจรรย์ น่าสนใจเข้าไว้ และต้องถามเรื่องของเขาก่อนทุกครั้ง แล้วค่อยเล่าเรื่องของตัวเอง ให้เขาเล่าไปเรื่อยๆจนจบ แล้วคุณก็พูดเรื่องของคุณแบบเวอร์ๆสักหน่อย จัดไปเลยครับ ข้อที่สอง เล่าเรื่องอดีต แม้โตกันมาจนป่านนี้แล้ว คุณทุกคนก็ต้องมีอดีตหรือประสบการณ์ต่างๆ กันมาทั้งนั้นแหละครับ ได้เวลารื้อฟื้นความจำแล้วงัดมันออกมาเล่าให้เขาฟังแล้วล่ะครับ อย่าลืมเปิดคำถามให้เขาได้แชร์เรื่องของเขามาก่อนด้วยครับ ข้อที่สาม ส่อง Facebook ไอ จี Twitter ของเขาแล้วเอามาถามถึง ก่อนที่จะกดโทรหา อย่าลืมหาข้อมูลมาให้แน่นนะครับ สมัยนี้ก็มีสื่อโซเชียลมีเดียมากมาย มาให้ติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของคนที่คุณปิ๊งได้อย่างง่ายดาย ต้องรู้จักเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ดูจากสิ่งที่เขาโพสต์ แล้วหยิบยกสิ่งเหล่านั้นแหละมาพูดถึงครับ ข้อที่สี่ คุยเรื่องที่เขาสนใจ ต่อเนื่องจากข้อที่สาม ในช่วงนี้เขาอินกับอะไรอยู่ แชร์อะไรบ่อย ก็ไปตามเก็บข้อมูลมา อย่างเช่น เขาชอบดูซีรีส์เรื่องนี้ คุณก็ไปตามดู เขาปลื้มดาราคนนี้ คุณก็ตามไปส่อง และเอามาเม้าท์มอยกับเขา การที่คุยเรื่องที่เขาชอบน่ะ สามวันเจ็ดวันก็ไม่จบหรอกครับ เขาจะมีความสุขกับการได้พูดถึงแบบสุดๆ แถมคุณยังได้ทำคะแนนด้านความเข้ากันได้อีกด้วยครับ ข้อที่ห้า ยกประสบการณ์ของคนอื่นมาเล่า แชร์เรื่องที่คนใกล้ตัวคุณเจอที่น่าสนใจมาเล่าให้เขาฟังครับ มาถึงจุดนี้อาจจะคล้ายๆกับการนินทานั่นล่ะ แต่ไม่ใช่ครับ เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ต่อ ส่วนเรื่องชื่อของเจ้าของประสบการณ์จะไม่เอ่ยถึงก็ได้ครับ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟ แต่บางเรื่องที่ขำๆฮาๆก็เล่าให้เขาฟังบ้าง แก้เบื่อกันไปครับ ข้อที่หก คุยเรื่องข่าวในกระแส ในช่วงนี้มีกระแสอะไรฮิตบ้าง ข่าวไหนกำลังดัง ก็เอามาบอกเล่าให้เขาฟัง เพราะการคุยเรื่องใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน จะทำให้เกิดความตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้คุย คุณจะดูเป็นคนรอบรู้ ไม่น่าเบื่อ ในสายตาของเขา หยิบยกเรื่องนั้นๆ มาวิพากษ์วิจารณ์ แชร์ความคิดเห็นต่อข่าวนั้น ซึ่งกันและกัน โดยการเปิดบทสนทนาด้วยคำว่า คุณรู้เรื่องนี้หรือยัง แล้วตามต่อด้วย คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้เป็นต้นครับ ข้อที่ เจ็ด แชร์นิสัยส่วนตัวของกันและกัน ในข้อนี้นอกจากจะทำให้คุยกันได้นานแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อความสัมพันธ์อีกด้วยครับ ถามว่าเขาเป็นคนยังไง ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คิดเห็นกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไงบ้าง แล้วก็แชร์เรื่องของคุณต่อ การคุยกันเรื่องนิสัยส่วนตัว จะทำให้คุณกับเขาได้เปิดใจต่อกันมากขึ้น และจะสนิทกันมากขึ้นนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ เจ็ด วิธีชวนคนรักคุยให้สนุกแบบโคตรลื่นไหลจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เห็นไหมล่ะครับว่ามีหัวข้อตั้งหลายอย่างที่พอเปิดขึ้นมาแล้วจะเม้ามอยกันเพลินทั้งคู่ จนลืมฟ้าลืมดิน หมดกังวลเรื่อง dead air ไปได้เลย ยังไงยังไง ถ้ารู้วิธีคุยกันสนุกไม่มีเบื่อแล้ว ก็อย่าลืมพักผ่อนกันบ้างนะครับและขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ